มันหนาวมันก็อยู่บ่ได้ละ บ่าแตงหมู่นี้นะ อิฐเนี่ยตุ๊กตาต้องย้ายมาอยู่บนแปลงผักนี่หื้อเสี้ยง สวัสดีเจ้า ต๋อนนี้ตุ๊กตาอยู่ตี้สวนนะเจ้า หนาว หนาวขนาด ต๋อนนี้ 4 องศา 5 องศาบ่ดายเน่อ ตี้เยอรมันนี่นะ ตุ๊กตาก็จะรื้อสวนหื้อเสี้ยงนะเจ้า แล้วก็ปี๋หน้าเฮาก็จะมาเยียะแหมใหม่นะเจ้า ต้นโทงเทง บ่ตันได้กิ๋นสักกำนี่ มันเป๋นเม็ดของปี๋ตี้แล้ว แล้วมันก็งอกคนเดียว อันนี้นะ นี่ ต้นโทงเทง หนาวขนาด หนาวแต๊ๆ หนาวตี้อี้ปะล้ำปะเหลือ ต้นบ่าแตง ปี๋ตี้แล้ว เอ้ย ปี๋นี้ มันเป๋นจะอี้แล้ว ต๋ายละ บ่าแตง มันหนาวมันก็อยู่บ่ได้ละ บ่าแตงหมู่นี้นะ ผักอะหยังหมู่นี้ ผักอะหยังก็จ้างเต๊อะ มีก็ผักแคลงาม ผักแคลอะหยังหมู่นี้ ผักจีอะหยังหมู่นี้นะ แต่ถ้าหิมะมันลงมาได้นี่ก็ต๋ายเสี้ยงหมดนะ บ่เหลือ ปี๋หน้านี่จะแป๋งใหม่หมดนี่ หมู่นี้นี่นะ จะเอาใหม่หมด เอาไม้ดีๆ มาใส่ หื้อมันอยู่คงที่ จะได้บ่ต้องย้ายมันไปย้ายมันมาอะ ไม้อะหยังตี้มันบ่แบบ ตี้มันใจ๊บ่ทน เฮาก็เอาขว้างเหีย เติก ตะแกรงอันนี้ดีขนาดเลย เอาไว้หื้อผักเลื้อย บ่ได้ซื้อสักอย่างหมู่นี้นะ ของตี้บ้านนี่ของเก่าแม่ย่าหมด โอ้ย สู โอ้ย บ่าแตง ยังมีอยู่เด้อ แต่มันเฒ่าแล้วเนี่ย มันนิ่มๆ หมดแล้วตังในมัน ปี๋หน้านี่จะปลูกผักอย่างอื่นนักๆ ปลูกบ่าแตงหน้อยนึ่ง ปี๋หน้านะ กิ๋นบ่เสี้ยง แวดบ้านแถวนี้ได้กิ๋นหมดบ่าแตง เอาเด้อ นี่ ตะแกรงเอาออก ฮากมันก็ยังดีอยู่นะเนี่ย แต่มันอย่างว่าแล้วเนาะ มันหนาว กิ่งก้านใบมันก็บ่มีเหลือ ต๋าย เนี่ย ปี๋หน้าว่ากั๋นแหมใหม่ โอ้ย โทงเทง อันนี้ก็ยังดีนะ ต้นโทงเทงอันนี้นะ ยังปอได้กิ๋นอยู่ ปลูกมา ปี๋นี้นี่ปลูกผิดตี้อันนี้นะ แดดมันบ่เถิง บ่ตันได้กิ๋นสักกำ ได้กิ๋นสองสามแก่นบ่ได้ ตี้มันบ่เต้ากั๋นนะเจ้า เดี๋ยวนี้ช่วงฤดูใบไม้ผลินี่แมคโครจะมาขุดหื้อมันเต้ากั๋นนะเจ้า อิฐหมู่นี้ต้องย้ายมาอยู่สวนผักก่อนนะเจ้า ย้ายมาตังเพก่อนเนาะ อิฐเนี่ยตุ๊กต๋าต้องย้ายมาอยู่บนแปลงผักนี่หื้อเสี้ยง ตอนแรกก็นึกว่าขนมาดีแล้วจัดดีแล้วเอาไว้ตี้นี่อี้เนาะ เอาไปเอามา อ้าว แมคโครจะมาเหีย เขาบอกว่าจะมาเยียะคนเดียว แต่ว่าเขามาผ่อ เพราะว่าแมคโครนี่มันเป๋นพรรคพวกเดียวกั๋นเนาะ พรรคพวกเดียวกั๋นมันก็แบบ จะได้วะ ค่าจ้างมันก็จะถูกหน้อยนึ่ง ถูกกว่าทั่วไปตี้เฮาไปจ้างเขาเป๋น ตี้เป๋นบริษัทอะหยังหมู่นี้นะ ถ้าเป๋นหมู่เปื้อนกั๋น เปื้อนฝูงกั๋นนี่มันก็แบบ มันจะถูกหน้อยนึ่งเอี้ย แต่ช่วงซัมเมอร์นี่เขาก็มาบ่ได้ เพราะว่าลูกค้าเขาก็เยอะเอี้ย เขามาเยียะหื้อเฮาบ่ได้ เขาก็เลยมาช่วงตี้หน้าหนาว ช่วงฤดูใบไม้ผลิเนี่ยเขามาได้ มีก็คนถามยังบ่ปลูกขาย ตี้ดินมีนักจะต๋ายยังบ่ปลูกขายอี้ดอก มันบ่มีเวลา ซ้ำนักซ้ำแปลงผักซ้ำนัก เฮาซ้ำต้องมีเวลาดูแลผ่อมัน เฮาบ่มีเวลา ปี๋หน้านี่ตุ๊กต๋าจะเฮียนภาษานักหน่อยนึ่ง เพราะว่าจะแป๋งใบขับขี่เนาะ ถ้าอยากได้ใบขับขี่ตี้นี่ ตี้เยอรมันนี่นะ เวลาจะไปไหนมาไหนนี่ลำบาก ลำบาก ถ้าบ่มีใบขับขี่นี่นะ จะไปช้อปปิ้ง จะไปแอ่ว อยากไปหั้นไปนี่ก็ต้องนั่งรถเมล์ ซ้ำเตื้อรถเมล์ก็บ่วิ่งอี้นี่ อะหยังก็ลำบากไปเสี้ยงหมด แต่ถ้ามีใบขับขี่นี่มันก็ดี ดีไปอย่างนึ่ง เฮาใค่อยากไปไหนเฮาก็ไป บ่จ้วยเหลือตั๋วเก่าได้ตวยอะ สบายสบาย
จะอี้แหละปลูกผัก เวลาหนาวมาเฮาก็ต้องรื้อ รื้อออกจะอี้แหละ มันบ่ใจ้ง่ายๆ นะ ปลูกผักทำสวนนี่นะ แต่ถ้าได้หันมันงามงามนี่เฮาก็ดีใจ๋ มันเหนื่อย มันอิด ต้องทำใจ๋เนาะ ถ้าบ่เยียะเฮาก็บ่ได้กิ๋น สบายๆ กึ๊ดซะว่ามันเป๋นก๋านออกก๋ำลังกายในตั๋วนะเจ้า ปี๋หน้านี่จะเยียะสวนเต้าเก่าเนี่ยเจ้า บ่ขยายใหญ่ บ่ทำหื้อมันใหญ่แล้ว เพราะว่ามัน เวลาเฮาทำนี่เฮาก็ทำแค่พอกิ๋นเฮาเนี่ย แบ่งคนนั้นคนนี้พ่อง ถ้าเหลือจากตี้เฮากิ๋นเนี่ย เหลือจากตี้เฮาปลูก เฮากิ๋นบ่เสี้ยง เฮาก็ปั๋นคนนั้นคนนี้พ่อง วันตี้ขนอิฐนี่โคตรอิด อิดสมจื้อละเจ้า หนักก็หนัก ขนมาตั้งไก๋ มันเป๋นตี้เขาแป๋งบาร์บีคิวของแม่ย่าเมินเมินละเจ้า เฮาก็รื้อออก เพราะว่ามันขวางมันเติกเอียเนาะ แล้วก็เอาขว้างก็แปงเหีย เฮาก็เลยเอาเก็บแล้วเอามาแป๋งสวนผักเหียเจ้า เพราะว่าถ้าเฮาหื้อคนอื่นมาเอาไปแล้วเอาไปขว้างอี้นะ จ้างคนเอาไปขว้างนะ โอ้ย แปงเสีย ก้าตี้บ้านบ่ดายนี่ แป๋งบ้านนี่ ก้าขยงขยะ เศษปงเศษปูน เศษไม้อะหยังหมู่นี่นะ โอ้ย จั่งว่าแป๋ง แป๋งแต๊แป๋งว่า แทบกระอักเลือดเจ้า ตี้นี่นี่ความเป๋นระเบียบเรียบร้อยนี่ตึงขนาดละ อะหยังกู้สิ่งกู้อย่างนี่เป๋นสตางค์หมดนะเจ้า ป้าข้างบ้านนี่ใจ๋ดีขนาดเนาะสู เวลาเขาเยียะเค้กอะหยังหมู่นี่นะ เขาก็จะเอามาปั๋นเฮา ทำอะหยังก็จะมาจ้วยเฮาพ่องอี้นะ มีอะหยังก็ไหว้วานแกได้ แล้วก็แกก็อายุนักละ ซ้ำเตื้อเฮาก็เอ็นดู เอ็นดูแกเนาะ แกอยู่คนเดียว เนี่ย หลังคาบ้านเนี่ยติดกั๋นเนี่ย ตะกี้แกก็เอิ้นถามว่าเยียะอะหยัง เฮาก็บอกว่าเคลียร์สวน ป้าแกเคลียร์สวนแล้วก่อนเฮาละ แกแข็งแรง แข็งแรง ขนาดเขาอายุนักแล้วนะ 84 ปี๋ละ ลูกเต้าก็บ่อยู่ตวย แกอยู่คนเดียว มาจะอี้หลายปี๋ละ ลูกเต้าก็ย้ายไปต่างเมือง ไปเยียะก๋านต่างเมืองปู๊น ชอบฤดูร้อนตี้เยอรมันขนาดเลยเจ้า เวลาแดดออกนี่ แดดมันก็บ่ฮ้อนเต้าใดนะเจ้า บ่เหมือนบ้านเฮาเนาะ ถ้าเป๋นหน้าหนาวนี่ ตี้นี่นี่บ่ค่อยชอบเต้าใด เพราะว่ามันลมฝนมืด บ่มีแดด หายใจ๋บ่ทั่วท้องนะเจ้า หันไปตางใดก็หดหู่ โอ้ย จั่งว่ามืด มืดไปหมด แดดบ่มี ซ้ำเตื้อหิมะลงนี่ โอ้ย เย็นยะเยือกสู หิมะมานี่มันงามนะ แต่มันก็ใช้ชีวิตแบบบ่เรียบง่ายนะเจ้า ลำบากเสียชีวิตตี้นี่นะ ช่วงฤดูหนาวนี่นะ ขนาดไฮซุงยังต้องแบบซื้อน้ำมันมาเติม แต่ถ้าเป๋นหน้าฮ้อนนี่ เฮาบ่ต้องอะหยังสักอย่าง อากาศก่ำลังดี แอร์ก็บ่ต้องเปิด มอกพอดีพอดีเจ้า เปิดหน้าต่างนี่ลมเข้าเย็นเย็นสบาย ชอบขนาด ฤดูหนาวนี่บางคน คนไทยนี่แพ้อากาศเป๋นผึ้งเป๋นผื่นนะ แต่อันนี้ก็ยังบ่เกยได้แบบอยู่แบบหนาวๆ หนาวๆ สักกำเตื้อ หนีตลอดเจ้า หนีหนาวตลอด เพราะว่าอยู่นี่นี่มันบ่มีความสุข บ่ฮู้จะไปไหน แดดบ่มี จะไปแอ่วนั่นแอ่วนี่ก็บ่ได้
ต้นทงเทง ลองแยงผ่อเด้อ โอ้ย ยังบ่สุกเตื้อ นี่เด้อ สุกยัง อันนี้ก็ยังบ่สุก แก่นมันน้อยๆ อยู่ บ่ตันได้กิ๋นละก้าหา นี่ผ่อนี่เด้อ โอ้ย เขียวอยู่ บ่ตันได้กิ๋นละก้าหา โอ้ อันนี้สุกแล้ว นี่ แก่น เปรี้ยวๆ หวานๆ กอยในฮาวสักหน่อยดู เป๋นจะใดพ่องบ่ฮู้ในฮาวนี่ โอ้ย บัวนี่ก็เติกเสีย อันนี้ไผ่นี่จะปลูกปี๋หน้า หน่อไม้ เอาไว้กิ๋นหน่อไม้มัน เปิดผ่อดู นี่ประตู๋นี่ก็บ่ได้ซ่อมเตื้อ จะเอาใส่ ผ่อตังในก่อน โอ้ ผ่อดูตังใน เคลียร์มันสักหน้อยนึ่ง เฮาก็จะประมาณนี้ ต้องมาซ่อมแหมสักหน้อยนึ่ง หลังคาฝ้ามันหลุดพ่อง เคลียร์สวนแล้ว แล้วสวนก็จะประมาณนี้แหละเนอะ นี่ ฮก ปี๋หน้ามันก็จะงามเนาะ นี่ ต๋อนนี้ 4 โมงมะแลงนะเจ้า แล้วก็มันก็เริ่มมืดละ ตุ๊กตาก็เคลียร์สวนแล้วละ แล้วก็เหลือนี่ เหลือซ่อมฮาวหน้อยนึ่ง วันนี้ก็จะขอตั๋วลาไปก่อนนะเจ้า แล้วก็ปะกั๋นแหมใหม่คลิปหน้านะเจ้า บ๊ายบายเจ้า